วิธีชาร์จแบตเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ ข้อแรกเสียใจได้แต่อย่าซ้ำเติมตัวเอง เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่เราจะรู้สึกผิดหวังหรือว่าเสียใจกับเรื่องอะไรในชีวิต ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเลยค่ะ มันเป็นการปลอบใจตัวเองได้เหมือนกัน และที่สำคัญอย่าเอาแต่โทษตัวเอง หรือซ้ำเติมตัวเองเลยค่ะ เปิดใจยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น บอกตัวเองว่าเรายังเติบโตและเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้อีกเยอะ 2. เห็นคุณค่าในสิ่งที่มี ชื่นชมในสิ่งที่ทำได้ การมองเห็นสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในตัวเอง เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองได้ ลองดูว่าเรามีข้อดีอะไรบ้าง เราเป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนจิตใจดี เป็นคนซื่อสัตย์ สิ่งดีๆ ที่เรามีนี่แหละ จะช่วยพาเราให้ไปพบเจอสิ่งที่ดี คนที่ดี ช่วยหนุนให้สิ่งต่างๆ ที่เราทำราบรื่นมากขึ้น ให้คิดและเชื่อแบบนี้ได้เลยค่ะ 3. ทำสิ่งเล็กๆ ให้พิเศษในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย กินของที่ชอบ ดูหนัง ฟังเพลงโปรด อ่านหนังสือ หรือนั่งสมาธิ สิ่งเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขได้ง่าย ๆ ในทุกวันค่ะ เป็นเหมือนการชาร์จแบตเติมพลังชีวิตให้พร้อมเดินหน้าต่อด้วย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ